สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ และ FC ท่านใหม่ๆทุกท่านเลยนะครับ EP นี้เป็น EP ชุดเหมาพระสมเด็จนะครับ EP ที่ 141 นะครับ วันนี้มีมาทั้งหมด 14 ชุดนะครับ ชุดละ 1,000 บาทนะครับ ใน 1 ชุดจะมีพระอยู่ 5 องค์นะครับ ใน 1 ชุดจะมีพระอยู่ 5 องค์นะครับ ส่งฟรีนะครับ พร้อมส่งนะครับ ชุดละ 1,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มชุดที่ 1 กันเลยนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ เบอร์โทร 0969026829 ID Line 0967240203 นะครับ พร้อมส่งนะครับ พรุ่งนี้นะครับ วันศุกร์นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมครับ ชุดละ 1,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มชุดที่ 1 กันเลยนะครับ 1 ชุดจะมี 5 องค์นะพี่นะ สักครู่ครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราเริ่มชุดแรกครับ ชุดที่ 1 ครับ องค์ที่ 1 นะครับ นี่นะครับ องค์ที่ 1 นะครับ ชุดแรกนะครับ องค์ที่ 1 นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ตามภาพเลยนะ ได้ตามภาพทุกองค์เลยนะครับ องค์ไหนที่ได้ไปแล้วไม่ตรงนะครับ ส่งมาเปลี่ยนได้เลยนะครับนะ ปกติไม่มีปัญหานะ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ลูกค้าได้ไปตรงปกทุกท่านนะครับ นะครับ องค์แรกนะครับ องค์นี้ครับ องค์ที่ 1 นะครับ ต่อมาองค์ที่ 2 นะครับ องค์ที่ 2 เป็นองค์นี้นะครับ จัดอยู่ในชุดที่ 1 นะครับ องค์ที่ 2 นะครับ องค์นี้นะครับ นะครับ ดูเลยนะครับ ให้ชัดเจนเลยนะครับ ส่องให้ทั้งหน้าหลังขอบข้างเลยนะครับ ชัดแจ๋วชัดเจนนะครับ แบบนี้ครับ นะครับ แคปรูปหน้าจอได้เลยนะพี่นะ แคปดูได้เลยนะครับ ต่อมาองค์ที่ 3 ครับ นี่ครับ องค์ที่ 3 นะครับ เป็นสมเด็จพระเก่าบ้านๆเลยนะครับ นี่ครับ องค์ที่ 3 ครับ อยู่ในชุดที่ 1 นะครับ เขาเรียกว่าชุดสุดคุ้มนะครับ ชุดสุดคุ้มเลยนะครับ ต่อมาครับ องค์ที่ 4 ชุดแรกนะครับ นี่เป็นองค์ที่ 4 นะครับ นี่ครับ นะครับ เห็นเลยนะครับ มวลสารนะครับ คราบความเก่า คราบกุ คราบไขนี่นะครับ ชัดเจนนะครับ ต่อมาองค์ที่ 5 ครับ ชุดแรก นี่ครับ องค์นี้เป็นเนื้อผงใบลานนะครับ ผสมมวลสารผงบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับ นะครับ องค์ที่ 5 นะครับ องค์นี้นะครับ ชุดที่ 1 นะครับ สักครู่นะครับ ชุดที่1นะครับ พอดีว่าวันนี้มาเย็นเลยนะครับพี่พอดีว่าติดงานแต่งที่พิษณุโลกมานะครับ ชุดที่1ผมจะใส่ถุงแบบนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจัดส่งเดี๋ยวผมจะใส่ทีละองค์ให้นะครับ ต่อมาชุดที่2นะครับ เข้ามาเลือกเข้ามาชมมันก่อนได้นะครับพี่นะครับ ต่อมาชุดที่2นะครับ นี่ครับองค์แรกนะครับชุดที่2นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับชุดที่2นะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับต่อมาองค์ที่2นะครับ นะครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเก่าๆตามภาพเลยนะครับ ต่อมาองค์ที่3นะครับ ชุดที่2นี่ครับสภาพใช้นะครับองค์นี้ นะครับ แต่ละองค์คละกันนะครับคละกันไปนะครับ มีสวยบ้างนะครับสึกบ้างนะครับคละกันไปนะครับ ต่อมาองค์ที่4ครับชุดที่2ครับ นะครับคุ้มครับพี่ชุดนี้นะผมบอกเลยครับ สุดยอดพระเก่าสมเด็จนะครับบ้านๆเลยครับ ต่อมาองค์ที่5ครับชุดที่2ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับวัดระฆังนะครับ องค์นี้องค์เดียวก็คุ้มแล้วครับพี่ นี่มีรอยหนอนด้นรอยปูไต่ชัดเจนครับ นี่ครับชุดที่2นะครับ ต่อมาชุดที่3ครับ นี่ครับองค์แรกนะครับชุดที่3นะครับ สวยๆเลยนะครับ โอ้โหเนื้อหนึกแกร่งเลยนะครับองค์นี้ครับ นี่ครับโอ้โหองค์นี้สวยนะครับองค์นี้องค์เดียวก็สุดยอดแล้วครับ นี่องค์แรกองค์เดียวนี่ก็ คุ้มแล้วครับพี่ ต่อมาองค์ที่2นะครับชุดที่3นะครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่ฐานล่องนะครับ โอ้โหสวยมากเลยครับ นะครับสวยมากครับ นะพระสมเด็จบ้านๆเก่าๆนะครับ ต่อมาองค์ที่3ชุดที่3นะครับ นี่ครับโอ้โหสวยๆเลยครับพี่ๆครับ นี่ครับเม็ดดอกแร่นะครับขึ้นเลยนะครับ นี่ครับเม็ดดอกแรกขึ้นเลยนะครับ นี่ครับองค์ที่3นะครับต่อมาองค์ที่4นะครับชุดที่3นะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับต่อมาองค์ที่5นะครับชุดที่3นะครับบางขุนพรหมนะครับ โอ้โหสวยมากครับนะมีคราบกุคราบไข่ขึ้นนะครับ นี่ครับ สนใจโทรได้เลยนะครับ 0969026829 นะครับ นะครับ ชุดที่3นะครับโอ้โหผมบอกเลยบางขุนพรหมองค์นี้สุดยอด สวยมากนะครับพี่นะสวยจริงครับองค์นี้บางขุนพรหมคราบกุแน่นๆเลย นะสวยครับแบบนี้ครับ ต่อมาเริ่มชุด4นะครับชุด4เดี๋ยวผมจดก่อนนะ4 5 6 7 8 9 10ชุดที่4นะครับ องค์แรกนะครับชุด4นะครับ เป็นพิมพ์สังคติบางขุนพรหมนะครับ เส้นขอบบังคับพิมพ์เด่นชัดเลยครับตรงนี้ นะครับเป็นพิมพ์สังคติครับบางขุนพรหมนะครับ ตรงนี้เม็ดมวลสารซุ้มกอเห็นเลยครับ นี่ครับ บางขุนพรหมครับ นี่ครับสังคตินะพิมพ์สังคตินะครับ องค์แรกนะครับต่อมาองค์ที่2นะครับ องค์นี้น่าจะเป็นเกศบัวตูมนะครับเกศบัวตูมนะครับ องค์นี้ดูจากลักษณะเป็นวัดระฆังนะครับองค์นี้ครับ นะครับ เป็นวัดระฆังนะครับพิมพ์เกศบัวตูมนะครับพิมพ์นี้ก็จัดอยู่ในหนึ่งพิมพ์หายากนะครับ ต่อมาองค์ที่3ครับชุดที่4บางขุนพรหมฟองเต้าหู้ครับองค์นี้ครับ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มครับพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มฐาน2ชั้นนะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่เขาเรียกพิมพ์ใหญ่ฐานแซมนะครับ นี่ฟองเต้าหู้ขึ้นเลยนะครับองค์นี้ นะครับเนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับแต่คราบฟองเต้าหู้เนี่ย คราบไข่เนี่ยปกคลุมอยู่นะครับ ต่อมาองค์ที่4ชุดที่4นะครับ องค์นี้พิมพ์ใหญ่เนื้อหานี่แก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ สวยๆเลยครับพี่สวยๆเลย นี่ครับสวยๆเลยครับ นี่ครับต่อมาชุดองค์ที่5นะครับ นี่ครับบางขุนพรหมครับ องค์ที่5ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ชุดที่4องค์ที่5นะครับ สนใจชุดไหนโทรมาปิดได้เลยนะครับพี่นะครับชุดละ 1,000 บาทพร้อมส่งนะครับ พรุ่งนี้จัดส่งนะครับ ชุดที่5ครับองค์แรกนะครับ ชุดที่5องค์แรกจะเป็นบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ครับองค์นี้สวยนะครับ องค์นี้สวยนะไม่หักไม่แตกเลยนะครับ สวยครับองค์นี้บางขุนพรหมองค์ที่1นะครับ ยอดเลยพี่ๆครับดูครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยพี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับองค์ที่2ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ ฐานแซมนะครับนี่ฐานแซมนะครับบางขุนพรหมครับเนื้อฟองเต้าหู้เลยครับพี่ นะครับไข่นี่เป็นฟองเต้าหู้เลย นะครับใครชอบองค์ไหนอยู่ในชุดที่เท่าไหร่สามารถโทรมาปิดได้เลยนะครับ ต่อมาครับองค์ที่3ชุดที่5ครับ นี่ครับองค์ที่3ชุดที่5ครับองค์นี้ครับ สวยมากครับองค์นี้ครับนะ เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วครับ นี่ครับชุดที่5องค์ที่3นะครับองค์นี้นะครับ ต่อมาองค์ที่4ชุดที่5ครับ บางขุนพรหมสวยๆเลยครับวันนี้นะครับ นะครับ นี่ครับบางขุนพรหมสวยๆเลยครับ นี่ครับ ต่อมาองค์ที่5ชุดที่5นะครับ นี่ครับองค์ที่5ชุดที่5นะครับ นี่ครับโอ้สวยจัดเลยครับพี่ นะครับมีรอยบินนิดนึงครับพี่ นะครับถั่วเฉลี่ยกันไปนะครับมีสวยอยู่หลายองค์นะครับในชุด5เนี่ย ต่อมาชุด6ครับ องค์แรกเลยครับชุดที่6นี่ครับเป็นพิมพ์เข่าตุ่มนะครับ ออกวัดโพเกียบนะครับมีคนถามกันเยอะนะครับ นี่ครับออกวัดโพเกียบนะครับพิมพ์เข่าตุ่มนะครับ นี่ครับ สมเด็จกุวัดโพเกียบนะครับ ต่อมาองค์ที่2ชุดที่6นะครับสวยครับองค์นี้ครับเนื้อหาแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ สวยครับสวยครับองค์นี้สวยครับ นี่ครับ นี่ครับ ต่อมาองค์ที่3ชุดที่6องค์ที่3โหสวยครับองค์นี้ก็สวยครับเม็ดมวลสารขึ้นเลยครับ นะครับ ต่อมาองค์ที่4ชุดที่6นะครับองค์ที่4นี่ครับโหพิมพ์พระประธานนะครับองค์นี้นะครับ สวยๆเลยครับ นะครับต่อมาองค์ที่5นะครับชุดที่6นะครับ โหองค์เดียวองค์นี้ก็คุ้มแล้วครับพี่นะองค์นี้องค์เดียวคุ้มแล้วครับ นี่ครับองค์นี้องค์เดียวก็คุ้มแล้วครับ นี่ครับ พิมพ์พระประธานด้วยครับองค์นี้ ชุดที่6นะครับ ต่อมาชุดที่7นะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จ5ชั้นกุวัดโพเกียบนะครับ องค์ที่1นะครับชุดที่7นะครับ กุวัดโพเกียบนะครับ สวยๆเลยครับพี่ครับสวยๆเลยนะครับองค์แรกนะครับ5ชั้น ต่อมาองค์ที่2นะครับชุดที่7สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ นะครับต่อมาองค์ที่3ชุดที่7ครับ พระกุวัดโพเกียบนะครับองค์นี้นะครับพิมพ์7ชั้นนะครับอกตันนะครับ วาระการสร้างนี่วาระเดียวกับวัดเกตชัยโยเลยนะครับ นี่ครับ ของดีครับ ต่อมาองค์ที่4ชุดที่7ครับบางขุนพรหมพิมพ์ลุงพุทธครับ นี่ครับใช้พิมพ์วัดระฆังกดพิมพ์นะครับนะบางขุนพรหมใช้พิมพ์วัดระฆังกดพิมพ์บางท่านเรียกว่ากุสองคองนะ องค์นี้ถือว่าเป็นพระสองคองนะครับ ต่อมาองค์ที่5ครับชุดที่7ครับองค์นี้เป็น วัดระฆังพิมพ์ลุงพุทธนะครับ วัดระฆังพิมพ์ลุงพุทธครับองค์นี้ครับ ชุดที่7นะครับเรียบร้อยนะครับ ต่อมาชุดที่8นะครับ สนใจชุดไหนนะครับสามารถโทรมาปิดได้เลยนะครับบูชาชุดละ 1,000 บาทนะครับ เบอร์โทร 0969026829 นะครับ ชุดที่8นะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จ เสียนโตนะครับมีคราบน้ำหมากนะครับองค์นี้นะครับ องค์ที่1ชุดที่8นะครับ โอ้โหองค์นี้ก็คุ้มแล้วครับพี่ สวยๆเลยครับมีคราบน้ำหมากลักเขาเรียกว่าลักน้ำหมากสมเด็จโตนะครับ ต่อมาครับองค์ที่2ครับ นี่ครับองค์ที่2ครับชุดที่8นะครับ เม็ดมวลสารเห็นเลยครับ ต่อมาองค์ที่3ครับชุดที่8นะครับเนื้อหนึกนุ่มครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับองค์ที่3ชุดที่8นะครับ ต่อมาองค์ที่4ชุดที่8นะครับองค์นี้เป็น สมเด็จเนื้อเขียวก้านมะลินะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับเป็นพิมพ์พระประธานด้วยนะครับมีเส้นใต้ฐานนะครับ เห็นเม็ดดอกแร่ด้วยนะครับ นี่ครับเห็นเม็ดดอกแร่ด้วยนะครับ ต่อมาองค์ที่5นะครับชุดที่8นะครับ นี่ครับองค์ที่5ชุดที่8นะครับ สวยๆเลยนะครับ ต่อมาชุดที่9ครับ องค์แรกนะครับเป็นพิมพ์6ชั้นอกตลอดนะครับวัดเกตชัยโยนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์6ชั้นอกตลอดนะครับ6ชั้นอกตลอดวัดเกตชัยโยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ องค์ที่1ชุดที่9ครับต่อมาองค์ที่2ชุดที่9ครับ องค์นี้เป็นบางขุนพรหมนะครับ สวยครับองค์นี้สวยครับ นี่ครับสวยครับ นี่ครับองค์นี้สวยครับดูครับ ต่อมาองค์ที่3ครับ องค์ที่3ครับองค์นี้ครับ องค์ที่3ชุดที่9นะครับ ต่อมาองค์ที่4ครับ นะครับองค์นี้องค์ที่4นะครับ นี่ครับ ต่อมาชุดองค์ที่5ชุดที่9ครับเป็นบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ดูเป็นพิมพ์ใหญ่ของบางขุนพรหมเขานะครับ กาบกุชัดเจนครับกุแน่นๆคราบกุแน่นๆเลยครับ นี่ครับ ต่อมาครับชุดที่10ครับ องค์ที่1ครับชุดที่10นี่ครับบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับองค์ที่1นะครับ สุดๆเลยครับสุดยอดเลยครับเนื้อหาเก่าจัดเลยครับ ต่อมาองค์ที่2ครับ ชุดที่10นะครับ นี่ครับองค์ที่2นะครับ นี่ครับต่อมาองค์ที่3ครับชุดที่10ต่อมาชุดที่4ครับองค์ที่10องค์ที่4ชุดที่10ครับพี่ <laughs> พูดสลับกันนะ เห็นมวลสารเยอะครับองค์นี้ครับ นะครับเป็นเม็ดเขาเรียกว่าเป็นผงซุ้มกอนะครับ ผงซุ้มกอนะครับ ต่อมาครับองค์ที่5ชุดที่10นี่ครับเป็นบางขุนพรหมกุเก่าพิมพ์ใหญ่นะครับ แต่กุก่อนปี 2500 ครับ นะครับ ต่อมาชมชุดที่11นะครับ11 12 13 14ชุดนะครับ ชุดที่11องค์ที่1นะครับชุดที่11นะครับ นี่ครับ นี่ครับองค์ที่1นะครับชุดที่11นะครับ ต่อมาองค์ที่2นะครับ นี่ครับต่อมาองค์ที่2นะครับ ชุดที่11นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับต้องการชุดไหนปิดเข้ามาได้เลยนะครับต่อมาองค์ที่3นะครับชุดที่11นะครับ ต่อมาองค์ที่4ครับชุดที่11นะครับ นี่ครับ ต่อมาองค์ที่5นะครับชุดที่11นะครับ เป็นสมเด็จกุวัดกัลยานะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ ใครอยากได้ชุดที่11จะมีวัดกัลยาอยู่1องค์นะครับ ต่อมาชุดที่12นะครับ องค์แรกนะครับ เป็นวัดเกตชัยโยพิมพ์7ชั้นนิยมนะครับ เนื้อหาแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับต่อมาองค์ที่2นะครับเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับ องค์ที่2ชุดที่12นะครับ ต่อมาองค์ที่3นะครับ ชุดที่12นะครับ นี่ครับองค์ที่3นะครับ สวยๆนะครับคัดสวยทุกองค์ครับพี่ นะครับไม่ใช่เอาพระนั่นมาขายนะครับ เอาพระสวยๆมาให้เลยนะเนี่ยพี่ นะครับนี่ดูครับ เนื้อตุบตับครับพี่นะอาจจะมีรอยหนูแทะบ้างนะครับเนี่ยเป็นความเก่าของ เขาเรียกว่าสมเด็จเก่านะมีรอยหนูแทะบ้างนะอันองค์นี้มีรอยหนูแทะนะครับ นะครับนี่องค์ที่3องค์ที่4ชุดที่12นะครับ ต่อมาองค์ที่5ครับองค์ที่5ชุดที่12ครับ ครับมวลสารนี่ชัดเจนครับพี่นะ ครับชัดเจนครับ มวลสารชัดเจนครับชุดที่12นะครับ ต่อมาชุดที่13ครับ องค์ที่1ครับชุดที่13นะครับบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ สุดยอดครับพี่บางขุนพรหมนี่โอ้โห สวยจัดเลยครับ องค์ที่1ชุดที่13ครับเอาต่อมาองค์ที่2ครับ ชุดที่13ครับองค์ที่2ต่อมาองค์ที่3ครับ ชุดที่13นะครับ องค์ที่3ต่อมาองค์ที่4ชุดที่13นะครับ นี่ครับ ชุดที่4นะครับ องค์ที่4ชุดที่13นะครับ ต่อมาองค์ที่5ชุดที่13นะครับ บางขุนพรหมครับ สวยๆเลยครับ ชุดที่13นะครับใครสนใจปิดเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาชุดสุดท้ายครับชุดที่14นะครับ องค์แรกนะครับ นี่ครับ นะครับ ปิดทองล่องชาตินะครับ องค์ที่ 1ชุดที่14นะครับ ปิดทองล่องชาตินะครับ พิมพ์ใหญ่ วัดระฆังนะครับ เนื้อเก่าเลยครับ แก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ นี่ครับองค์ที่1ครับ ต่อมาองค์ที่2นะครับ นี่ครับ โอ้โหอันนี้เป็นยุคต้นนะครับ วัดระฆังยุคต้นนะครับ องค์ที่2ชุดที่14นะครับ ยุคต้นนะครับ ต่อมาองค์ที่3ครับ พิมพ์ลุงพุทธครับ วัดระฆังครับ นี่ครับองค์ที่3นะครับ ชุดที่14นะครับ ต่อมาองค์ที่4ครับ โอ้โหเก่าๆเลยพิมพ์ใหญ่ครับ นี่ครับดูครับเนื้อมวลสารสมเด็จครับ นะครับ ต่อมาองค์ที่5ชุดที่14นะครับ ใครสนใจชุดหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับ1ถึง14นะครับ บูชาชุดละ 1,000 บาท พร้อมส่งพรุ่งนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจปิดได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ